สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเก้า ซึ่งทุกๆปีก็เป็นวันเกิดของผมครับ เราก็แก่ไปอีกหนึ่งปีนะครับทุกคน ชีวิตไม่ได้หนุ่มไปหน้า ไม่ได้มีแรงไปหน้าหรือเร็วไปหน้านะครับ มันมีแต่ช้าลงไปเรื่อยๆนะครับ สัจธรรมของชีวิตหรือสังขารของชีวิตเนี่ย มันไม่แน่นอนนะครับทุกคน และผมก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่ง ว่าตอนนี้ถ้าพวกเราติดพนันอยู่แล้วคิดจะเลิก มันยังทันนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่เลิก ยังมีความโลภอยู่ ยังมั่นใจในตัวเองอยู่ ต่อไปในอนาคตเนี่ย มันอาจจะสายเกินแก้แล้วนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับทุกคน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เลิกพนันวันต่อวันให้ได้นะครับ ต้องตั้งใจจริง อย่าสักว่าเดี๋ยวก่อนแบบนี้ก็ไม่เอานะครับทุกคน ต้องทำให้ได้ครับ และวันนี้ตัวผมเอง ก็จะมีเรื่องค้างไว้ ที่เคยรับปากน้องเก่งเอาไว้นะครับ ว่าจะทำคลิปให้ แต่ก็ไม่ได้ทำสักที วันนี้ก็ถือโอกาสเหมาะ ซึ่งผมจะหยุดอยู่แล้ว แต่ก็อย่างว่าถ้าคุยคลิปเดียว ก็พอได้นะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมขอนำทุกคน ไปฟังเรื่องราวของน้องเก่ง ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมชื่อเก่งครับ ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ผมไม่อยากให้มัน เกิดขึ้นกับชีวิตผมเลย แต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วครับ มันเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกแปด เป็นวันหยุดของผม เป็นวันธรรมดาที่ผมไม่ได้มีแผนที่จะทำอะไรเป็นพิเศษ ผมนั่งอยู่คนเดียว เปิดแอปธนาคารขึ้นมา ดูเงินในบัญชี ยอดเงินขึ้นว่า สองแสนเจ็ดร้อย บาท ก็คือมีเศษ เจ็ดร้อย บาทในบัญชีนะครับ ตอนนั้นไม่มีใครบังคับผม ไม่มีใครชวน ไม่มีใครยุ มีแค่ความคิดของตัวเอง ความคิดที่บอกว่า ลองเล่น สล็อตวัวกระโดดดูไหม ฆ่าเวลา ก็คือไม่ได้ไปทำอะไรอยู่แล้วนะครับทุกคน เติมนิดเดียว เผื่อมันแจก เผื่อมันได้กำไร ผมเปิดเว็บพนัน เห็นบัญชีรับโอน ก็เลยคัดลอกลิงก์โอนเข้าไป เจ็ดร้อย บาท เงินเข้าแล้ว ผมเข้าเกมวัวกระโดด เริ่มปั่นเบทละ หนึ่ง บาท ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าจะเสีย ผมคิดแต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องแจก พอหมุนไปเรื่อยๆ มันไม่แจกเลย ได้แต่ส้ม ได้แต่รางวัลเล็กๆ อย่างเช่นพวกประทัดนะครับ แต่ไม่เคยได้กำไรจริงๆ ในหัวผมเริ่มคิดว่าเพิ่มเบทหน่อยไหม เบทต่ำไปหรือเปล่า ถ้าเพิ่มมันอาจจะแตกนะ ผมขยับเป็นเบทละสองบาท ผมนั่งลุ้น รอให้วัวมันกระโดด รอให้มันเข้า แต่สุดท้ายมันก็ไม่กระโดดครับ เงินผมก็หมด ตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าจะหยุด ผมคิดแค่ว่าเสียแค่เจ็ดร้อยเอง เติมอีกนิดเดียว เอาคืนก็พอ ผมโอนไปอีก หนึ่งพัน บาท คราวนี้ ผมเพิ่มเบทเป็นสิบบาท ตั้งใจจะหมุนแค่สิบรอบ หรือยี่สิบรอบเท่านั้น แต่พอเริ่มเสีย ผมก็หมุนต่อ เสียแล้วไม่อยากหยุด เหมือนมีอะไรบางอย่าง ดึงมือผมเอาไว้ เงินเหลือสองร้อยบาท แล้วผมก็หมดอีก ยอดรวมตอนนั้น ผมเสียไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ในหัวผม ไม่ได้คิดว่าพอแล้ว ผมกลับคิดว่าครั้งก่อนกูยังเคยได้ ครั้งนี้ทำไมกูจะไม่ได้ ผมโอนเข้าไปอีก ห้าพัน บาท คราวนี้ผมเริ่มท้าทายเกม เริ่มพูดในหัวว่า เดี๋ยวมึงเจอกู กูจะเล่นเบทแพง ผมปั่นเบทละยี่สิบบาท บางรอบเหมือนจะมา เหมือนจะดี แต่สุดท้ายมันก็หลอกอีก วัวจะกระโดด แต่ก็ไม่กระโดด เงินผมก็หมดอีก ผมเริ่มหัวร้อน เริ่มไม่ยอมรับว่าตัวเองแพ้ ผมโอนเข้าไปอีก หนึ่งหมื่น บาท คราวนี้ผมเล่นเบทละ หนึ่งร้อย บาท เริ่มเดือดแล้วนะครับทุกคน ทุกครั้งที่กดหมุน ผมลุ้นเหมือนชีวิตขึ้นอยู่กับหน้าจอ กระโดดดิ มาเถอะ ก้อนทองมา อย่าเป็นส้ม อย่าเป็นประทัด แต่พอมันเข้าให้ มันกลับได้แค่สองร้อยกว่าบาท เบทละร้อย แต่ได้แค่นั้น ตอนนั้นผมแทบเป็นบ้า ผมเริ่มพูดกับหน้าจอ เหมือนมันเป็นคนจริงๆ มึงโกงกูใช่ไหม มึงตั้งใจจะกินกูใช่ไหม เงินผมก็หมดอีก ยอดรวมตอนนั้น ผมเสียไปเกินหมื่นหกแล้ว แต่แทนที่ผมจะหยุด ผมกลับคิดว่าถ้าไม่ตาม กูจะเสียเงินฟรี ผมโอนเงินไปอีก สองหมื่น บาท คราวนี้ผมเล่นเบทละ สามร้อย บาท ทุกตาที่หมุน เงินหายไปเร็วมาก สี่ตาแรกหายไป พันกว่าบาท แต่ได้กลับมาไม่ถึง ห้าสิบ บาทก็มี ในหัวผมเริ่มมั่นใจผิดๆว่า มันต้องแจกแน่ มันต้องถึงรอบแล้ว แต่สุดท้าย เงินผมก็หมดอีก ตอนนั้น ยอดเงินในบัญชีผม เหลือประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ผมบอกตัวเองว่าจะเล่นแค่ หมื่นห้าพัน ก็พอ แต่สุดท้าย ผมก็โอนเข้าไปอีก ปั่นเบทละ สองร้อย บาท ยิ่งหมุน ยิ่งเสีย ก้อนทองก็ไม่มา มีแต่ส้มกับประทัด ที่เป็นพระเอกในวันนั้นนะครับ และแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็หมด ในไม่กี่นาที ตอนนั้น หัวผมมึน มือผมสั่น ใจผมเต้นแรง ผมโอนเงินที่เหลือทั้งหมด เข้าไปในเว็บพนัน เป็นไงเป็นกัน ตานี้รู้เรื่อง แต่สุดท้าย มันก็ไม่แจกครับพี่อ๊อฟ เหลือเงินหลักร้อย หลักสิบ หลักบาท และสุดท้ายเงิน สองแสน บาท หายไปหมด เงินเก็บ กำไรที่เคยได้ เงินที่ควรเก็บไว้ใช้ชีวิต เงินที่ควรเก็บไว้กินข้าว หายไปหมดในวันเดียว ตอนที่ผมเห็นยอดเงินเป็นศูนย์ ผมนั่งนิ่ง พูดอะไรไม่ออกครับ ในหัวผมมีแต่คำว่า กูทำอะไรลงไปวะ คืนนั้นผมนอนร้องไห้ คิดถึงเงิน คิดถึงโอกาส คิดถึงความโง่ของตัวเอง มันไม่ใช่แค่เสียเงิน แต่มันเสียศักดิ์ศรี เสียความเชื่อมั่น เสียความเป็นตัวเอง นี่แหละครับ ความคิดของผม ในวันที่ผีพนัน เข้าสิงจริงๆ จบลงแล้วครับ สำหรับเรื่องราวของน้องเก่ง เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ใครที่เคยเล่นพนันสล็อตวัวกระโดดเนี่ย ส่วนมากเลยนะ ถ้าโดนมันกินน่ะ จะเจอเรื่องแบบนี้ เก่งเล่าให้ผมฟังว่าพี่อ๊อฟ ในตอนนั้นเนี่ย ตัวผมเนี่ยมั่นใจมาก เพราะมันหลอกเป็นสีทองตลอดเลย เหมือนจะกระโดดแต่ไม่กระโดด แล้วมันทำให้เก่งนะเพิ่มเดิมพันครับ จากมีเศษแค่เจ็ดร้อยเองนะ มันทำได้ครับ หลอกมาเรื่อยๆ จนเก่งนะหมดแล้วเติมเติมแล้วก็หมด คือไม่ยอมแพ้ และมีอยู่ตาหนึ่ง ตอนนั้นน่ะ เก่งเล่าให้ผมฟังว่าปั่นเบสละหนึ่งร้อยบาทด้วย มันกระโดดให้ ทุกคนเชื่อไหม ตอนนั้นน่ะหยกก็มา แล้วก้อนทองก็มา ประทัดก็มา ส้มก็มา แต่เก่งอ่ะ ยังไม่ต้องการ และในที่สุด ก้อนทองก็มารอ รอสองข้างเลย หมุนซ้ำจนกว่าชนะ เพื่อให้ก้อนทองน่ะ มาเติมเต็มความหวัง แต่แล้วครับทุกคน ประทัดมา ไม่ได้อะไรเลย ได้เงินประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ ตามที่เก่งเล่าให้ผมฟัง เก่งอะ แทบอยากปาโทรศัพท์ทิ้ง อารมณ์ในตอนนั้นเนี่ยมันอยากหยุด ตอนนั้นถ้าหยุดเนี่ย ไม่หมดสองแสนนะครับ ยังเหลือเงิน แต่ผมก็เข้าใจนะครับ เข้าใจเก่ง เข้าใจอารมณ์ของเก่งในตอนนั้น ผมก็ถามเก่งว่าเก่งตอนที่เรา หมดไป สองสามหมื่นน่ะ เราคิดจะหยุดไหม เก่งบอกว่ามันก็มีแว็บหนึ่งแหละ ที่ผมจะหยุด ผมรู้ว่ามันโกงนะพี่อ๊อฟ แต่ตอนนั้นผมมีเงินในบัญชีมันค้างอยู่สองแอปที่พี่อ๊อฟบอกผมจริงๆ ระหว่างบัญชีธนาคารกับแอปของมัน พอผมหมดแล้วผมก็เติม เพื่ออยากเอาชนะนะพี่อ๊อฟ แล้วมันจะเพิ่มเบสไปเรื่อยๆ แล้วเบสละสองร้อย สามร้อยบาทเนี่ยมันเป็นอะไรที่หมดไวมาก คือเก่งเล่าให้ฟังหมดเลย เอาง่ายๆว่าได้แต่ส้มครับ ได้มาประมาณ ยี่สิบสามสิบ บาท แต่เก่งอ่ะ ปั่นเบ็ดละสองร้อยเนี่ยมันกินไปสิบตา ก็สองพันแล้ว ให้ได้เต็มที่พันหนึ่งก็ยังขาดทุนใช่ไหม ขนาดเต็มที่นะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก วันที่มันจะกินอ่ะ แล้วมันก็ถือถ้วยแก้วตลอดเวลาเลย ตามที่เก่งเล่าให้ผมฟัง ลิ้วลิ้วอยู่งั้นแหละ ไม่ไปไหนสักที และไม่กระโดดเลย เงินสองแสนบาทเนี่ย วัวกระโดดอยู่สองครั้ง เท่านั้นเอง และพีคสุดเลยในช่วงท้าย แต่ผมไม่ได้เอามาลง ก็คือลืมนะครับ เก่งเล่าให้ผมฟังว่า ตอนนั้นเงินหมดแล้ว เหลืออยู่ประมาณหกสิบบาท เก่งก็ปั่นเบ็ดละบาท ตั้งหมุนฟรีไว้ ห้าสิบรอบ วัวกระโดดเฉยเลย เบ็ดละบาท ทุกคนเชื่อไหมว่าเก่งไม่ดูเลย แล้วแต่มันจะเข้า มันไม่ได้มีความหมายอะไรแล้ว ต่อให้เข้าก้อนทองอ่ะ ได้เต็มที่ก็ไม่กี่บาทหรอก โบนัสคูณสิบอ่ะ พอเก่งไปดูอีกที นั่นแหละครับ ได้ส้ม ไม่มีความหมายอะไรเลย วันที่มันจะกินเนี่ย ส้มกับประทัดเนี่ยจะเป็นพระเอกมาก ตามที่เก่งเล่าให้ผมฟังเนี่ย อยู่ไอ้สองตัวนี่แหละ ถึงคุณจะเข้าหมุนฟรีหรือมันจะกระโดดให้ ไอ้สองตัวเนี้ยมาแน่นอน ถ้ามีก้อนทองมารอหรือเสื้อแดงมารอหยกมารอ ไอ้ส้มกับประทัดมันก็จะวิ่งเข้า หรือไม่ก็มีไวน์มาผสมนิดหน่อย เป็นแบบนี้แหละ ตามที่เก่งเล่าให้ผมฟัง นั่นแหละผมก็ให้กำลังใจเก่งนะครับ ก็ขอให้สู้ต่อไป ตอนนี้เก่งก็เลิกเล่นมาได้แล้วหลายเดือน ก็เคยได้กำไรจากมันนี่แหละ ตอนนั้นก็สะสมมาครั้งละ สามพัน ครั้งละ สี่พัน บาท จนมียอดสะสมอยู่พอประมาณ และเงินกำไรก็ไม่เคยเอาไปซื้ออะไรเลย เก็บไว้แบบนั้นแหละ และมันก็หมดทุกครั้ง หมดวันหยุด วันหยุดเมื่อไหร่ หมดทุกที และก็ต้องเอาจนหมด นี่แหละครับ มันทรมานมาก เก่งก็บอกว่าตอนนั้นน่ะเก่งนอนร้องไห้เลย นอนไม่หลับเลย เงินสองแสนบาทนะครับ ไม่ใช่เงินสองพัน ซึ่งมันสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ให้แม่ก็ได้ ให้ญาติพี่น้องก็ได้ ให้คนอื่นก็ได้ แต่หลักๆอะ มันควรจะเป็นเงินเก็บ ควรจะเป็นเงินที่มีประโยชน์กับเรา ใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายก็แพ้ใจตัวเอง มีองค์ประกอบสามอย่างอยู่เต็มไปหมด ก็คือ เพื่อนเวลาว่างและยอดเงินในบัญชี ต้องระวังให้ดีนะครับทุกคน เพราะว่าเศษเงินในบัญชีเนี่ย มันจะเป็นตัวดูด ยอดเงินจำนวนเต็มของพวกเราทุกคน ผูกติดกับภาพจำ สมมติเรามีเงินในบัญชีอยู่ สองแสนเจ็ดร้อย บาท ยกตัวอย่างเลยนะ เหมือนในคลิปเลย ความคิดในตอนแรกจะเล่นแค่เศษ แต่พอเอาเข้าจริงๆมันมีภาพจำ วัวมันจะกระโดด แต่ก็ไม่กระโดด ตอนนั้นก้อนทองก็มาทีละสองตัว ทำไมตัวหนึ่ง ก็จะได้รางวัลเมกะหรือซุปเปอร์เมกะ แต่เงินหมดก่อน สงสัย ทีนี้ครับ มันก็จะไปมองยอดเงินจำนวนเต็ม เริ่มลามแล้วนะ ทีนี้ก็อดใจไม่ไหวใช่ไหม เพราะอยู่คนเดียว การที่นักพนันทุกคนอยู่คนเดียวน่ะ มันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก คลิปของผมผมแนะนำก็จริง แต่ใจของพวกเราทุกคน มันไม่ได้แนะนำให้เราเลิกนะครับ มันแนะนำให้เราตาม ตามด้วยพฤติกรรมที่ฝังอยู่กับมันนาน เคยเล่นกับมันนาน และจะต้องมีคำว่าเคยได้ ที่เป็นจุดที่เราหวังอยู่ลึกๆอยู่ในใจ นั่นแหละ และก็ได้พลาดเติมเงินเข้าไปเล่น แต่เว็บพนันมันยังไม่ให้เราเลยนะครับ เพราะมันต้องการ เล่นกับเรา หลอกเรา มันก็อาจจะให้เราได้บ้าง แต่จะไม่เลยทุน อย่างเช่นคุณเสีย สามพัน ถ้าคุณได้รับรางวัลหรือมันให้คุณจะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย หรือ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นแหละ ขาดอยู่นิดเดียวจะได้ทุนคืน เพราะการได้ทุนคืนหรือการได้กำไร ในหมู่ของนักเล่น มันอาจจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยถอนเลย คือจบไปเลยในตอนนั้น เห็นไหม มันมีจิตวิทยา มันมีกลไกในการหลอกของมัน ทีนี้มันก็กินเราเรื่อยๆ ทีนี้เราก็หมดอีก เราก็เสียดายเงิน เราคิดจะเล่นแค่ แต่ตอนนี้เราโดนเต็มแล้ว ไม่มีคำว่าแค่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ จะเติมไปเล่นเรื่อยๆ โดยมีความคิดในหัวตลอดเป็นระยะว่าอย่าเล่นหมดนะ อย่าเล่นหมดนะ ท่องจำไว้เลย แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลครับ คือเดินหน้าเล่นจนหมด และบทสรุปของเรื่องนี้ หรือในครั้งนั้นๆของพวกเราทุกคน ก็ต้องหมดและก็เสียใจครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับทุกคน จะต้องระวังให้ดีนะครับ เวลาว่าง ยอดเงินในบัญชี และก็พวกเป็นเพื่อน ท่องจำไว้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมเองก็คุยนานไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ไออยู่ด้วย แล้วก็มีเสมหะอยู่ด้วย คือมันจะคุยได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าเราใช้เสียง มันก็เป็นแบบนี้แหละครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วพยายามดูพฤติกรรมของตัวเองนะครับ จัดการให้ได้ เอาให้ถึงที่สุด ต้องยอมรับความกระวนกระวาย ความทรมานให้ได้นะครับ อย่าใจร้อน อย่าดึงต้นต้าให้โตไว เลือกทำตามความถูกต้อง อย่าทำตามความถูกใจนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน ตัวผมเองก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับทุกคน อย่าว่ากันนะครับ ช่วงนี้ผมจะทำคลิปสั้นหน่อย เพราะว่าผมเองก็ไอเนาะ อาการหรือสุขภาพร่างกายก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งแล้วนะ ที่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยเลย ตอนนั้นก็มีบ้าง แต่รอบนี้ก็อย่างว่านะ มันเข้ามาเต็มๆเลยนะครับทุกคน หวังว่า เอฟ ซี ทุกคนคงไม่ว่าอะไรนะครับ ผมถือว่าการทำคลิปสั้นหรือคลิปยาว อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ฟังแล้วเตือนสติตัวเองแล้วก็ไม่เข้าเล่นพนันนะครับ ก็ขอให้เป็นแบบนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ผมต้องขอลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ